ในยุคแห่งเทคโนโลยีข้อมูลข่าวสาร การศึกษาแบบนำเทคโนโลยีมาบูรณาการผสมผสานในการเรียนการสอน จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เยาวชนไทยเกิดแรงบันดาลใจในการเรียนรู้อย่างยั่งยืน ที่โรงเรียนบ้านดอนไทรงาม จังหวัดชุมพร หนึ่งใน สี่พัน โรงเรียน ที่โครงการทรูปลูกปัญญา ได้นำสื่อดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ไปมอบให้ แม้อยู่ในพื้นที่ห่างไกล เพื่อให้เด็กๆสามารถเข้าถึงแหล่งสาระความรู้คุณภาพมากมาย ที่คุณครูนำไปบูรณาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างดีเยี่ยม จนได้รับการยอมรับและเป็นต้นแบบการจัดการศึกษาของชุมชน
ชอบ ทรูวิชั่น มีสารคดีที่ดีๆทำให้เราได้คิดให้เราได้รู้ค่ะ อยากเรียนทุกวันเลยค่ะ ให้ทุกๆคนหันมาใฝ่รู้ใฝ่เรียนสนใจเรียนมากกว่าเดิม
ก็ในส่วนของที่โรงเรียนบ้านดอนไทรงามได้รับนะคะ ก็จะเป็นสื่อดิจิทัลการเรียนรู้ True Vision เป็นการเปิดโลกกว้างทางการเรียนรู้ให้กับนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสารคดีนะคะ ที่เขาไม่สามารถที่จะเห็นได้ชัดเจนตามหนังสือเรียน แล้วก็สื่อการเรียนรู้ของ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้นักเรียนเป็นการกระตุ้นความสนใจให้กับนักเรียนได้เป็นอย่างดี เพราะว่ามีทั้งภาพมีทั้งเสียง เพราะฉะนั้นก็จะเกิดเห็นผลชัดเจนว่านักเรียนเขาเนี่ยสามารถพัฒนาทางด้านการเรียนรู้ เห็นผลได้อย่างชัดเจนนะคะ
นักเรียนโรงเรียนบ้านดอนไทรงาม มีผลการเรียนรู้ผ่านการประเมิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงขึ้นจากปีก่อนหน้านั้น และโรงเรียนได้รับการคัดเลือกจากจังหวัดชุมพร ให้เป็นโรงเรียนต้นแบบประจำจังหวัด ผลจากการนำสื่อดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ ทรู ปลูกปัญญา ไปใช้ในการเรียนการสอนอย่างจริงจังและมีประสิทธิภาพ ทำให้นักเรียนโรงเรียนบ้านดอนไทรงาม สามารถสร้างผลงานคว้ารางวัลทางด้านวิชาการต่างๆในระดับภาคใต้
สื่อของทรูนี่เป็นสื่อที่มีชีวิต นะครับ มันไม่เหมือนที่ว่า talk and chalk เหมือนที่ครูสอนในห้องเรียนปกติ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันเป็นสิ่งเร้าที่ทำให้เด็กนี่เขาอยากรู้อยากเรียนอยากติดต่ออยากติดตามครับก็เป็นตัวกระตุ้นที่สำคัญก็ส่งผลถึงการเรียนการทักษะทางวิชาการนะครับก็ถือว่าทรูปลูกปัญญานี่มีส่วนสนับสนุน ให้เราได้พบกับความสำเร็จ
ทรู มุ่งมั่นมอบโอกาสการเข้าถึงแหล่งสาระความรู้คุณภาพแก่เด็กไทย ในการเรียนรู้ทัดเทียมกับเด็กในเมืองใหญ่ ให้ครบ หนึ่งหมื่น โรงเรียนทั่วประเทศต่อไป ปลูกความรู้ ปลูกความดี ปลูกใจรักสิ่งแวดล้อม ทรู ปลูกปัญญา